แต่วันนี้ตาปองก็แต่งกินด้วย นมเปรี้ยวรสผลไม้รวมเหมือนเดิมครับผม แล้วก็มีนมชมพูมาด้วยครับวันนี้ยังครึ่งขวดนี่ อุ้ยหน้าดินอันนู้นเอาแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว เอามาครับผม โดนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อย สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ รวมถึงนาๆนักตกปลากันด้วยครับผม ก็มาพบกันในช่วงเย็นอีกแล้วนะครับผมที่อ่างเก็บน้ำบ้าน ป่าแดงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเย็นครับผมตาปองก็มาถึงหมายแล้วก็ เข้ามาข้างในนะครับ มาต่อตั้งแต่ คลิปช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า วันก่อนนนได้มาตกก็มาตกโซนนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ มาตั้ง เสาอุปกรณ์ นะครับผมสำหรับเอาวางคันตกหน้าดินนะครับ ก็เอามา2ชุดเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เป็นคันเดิมชุดเดิมนะครับ แล้วก็ยังใช้เป็น 0.8 หนึ่งชุด แล้วก็เบอร์ 1 หนึ่งชุดนะครับผม ก็วันนี้ก็จะใช้ตะกร้อตะข่ายด้วยนะครับ ตะกร้อตะข่ายก็เอามาสองลูกเหมือนเดิมครับผม มีลูกใหม่กับลูกเก่านะครับผม งวดที่แล้วนี่ลูกเก่าหมานกว่าลูกใหม่นะครับ แล้วก็วันนี้ตาปองมีสูตรเหยื่อมาฝากให้ได้รับชมกันนะครับผม เอาไว้ไปทำตามเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงแล้วตาปองก็จะนั่งเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ฝากให้นานาไปรับชมวิธีการทำเหยื่อในวันนี้กันเลยนะครับ ว่ามีอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์อะไรมั่งนะครับ ส่วนประกอบ เรามาเจอกันครับผม ไปครับ ไปดูสูตรเหยื่อครับผม
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูสูตรเหยื่อสำหรับใช้ในคลิปนี้กันนะครับท่านผู้ชม ตาปองจะเรียกเป็นสวนละกันนะครับผม ก็จะมีเป็นมะพร้าวขูดตากแห้งนะครับ หนึ่งสวนครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไฮเกรดครับ บดละเอียดนะครับผม หนึ่งสวนครับผม อันนี้ตาปองใช้สวนครึ่งครับผม อย่างถ้าเราตวงถ้วยตวงแก้วแล้วก็หนึ่งถ้วยครึ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้ใช้สามสวนครับท่านผู้ชม ไผ่เขียวนะครับ ปังไผ่เขียวครับผม ส่วนมากจะเป็นปังหมดเลย อันนี้เป็นปังมะขวิดนะครับ ปังมะขวิดสวนครึ่ง อันนี้สามสวนครับ ปังไผ่เขียว ส่วนขนมปังปลาละเอียดนี่ใช้สี่สวนครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้อัตราส่วนนี้ตาปองก็จะเอามาปั้น แล้วก็รวมกันเสร็จจะเอาไปใช้กับรำละเอียดนะครับ ครึ่งกิโลครับผม ครึ่งกิโลถึง 7 ขีดนะครับ เดี๋ยวเราปั้นให้เข้ากันเลยครับผม อัตราส่วนโดยประมาณนี้ครับ นี่ครับผมเป็นลำละเอียดนะครับลำลงสีครับวันนี้ไปเอามา7 ขีดเอ้ยไม่ถึงดีครับอันนี้5 ขีดครึ่งครับมีอยู่5 ขีดครึ่ง ก็วันนี้ไม่ได้ใส่แยมโลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ส่วนประกอบ ในนี้มันมีพวก ขนมปังเป็นส่วนมากนะครับ หรือถ้าใครมีก็ใช้เข้าไปสัก 2-3 ส่วนก็ได้นะครับผม ไม่มีพิษไม่มีถูกนะครับนี่ เข้ากันนะครับเดี๋ยวเราจะไปแต่งกินอยู่ดีครับผม บางทีตะปองก็จะใช้เป็นนมเปรี้ยวนะครับส่วนมาก ใครมีกะทิผงหรือกะทิน้ำอะไรก็ ใช้ได้ครับผมเอาไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้สำหรับสูตรเหยื่อในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่ครับผม นุ่มๆหอมๆครับนี่ โอเค
โอเคครับผมท่านผู้ชมนั่นก็เป็นสูตรเหยื่อที่ตะปองใช้ทำมาในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับคลิปที่ก่อนหน้านู้นเสียงไม่ค่อยดังนะครับผมเพราะว่าเกรงใจเขามีคนตกปลาอยู่ข้างๆนะครับ วันนี้ ที่ใหม่ไม่มี ผู้คนเลยครับผมช่วงเย็นวันนี้ แปลกนะครับ จะมาผสม เหยื่อกันแล้วก็ เอามาลงมือตกกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม ก็ได้ประมาณนี้ครับผมโห อุปกรณ์หน่อยเดียวนะครับ แบงค์เอาทำเหยื่อก็ได้เยอะอยู่พอสมควรครับผม เดี๋ยววันนี้แบงค์ใช้นะครับนี่ กะว่า ชั่วโมงครึ่งนี่ น่าสักจะครึ่งกิโลได้นะครับ ขัดเหลือไงเดี๋ยวค่อยผสมเพิ่มก็ได้นะครับน้ำที่ใหม่ก็ใช้ได้ครับผมแต่วันนี้ตะปองก็แต่งกินด้วย นมเปรี้ยวรสผลไม้รวมเหมือนเดิมครับผม แล้วก็มีนมชมพูมาด้วยครับวันนี้ยังครึ่งขวดนี่ ก็ หวานเกินนะครับกินเลย <laughs> ไม่กินต่อครับก็เลยเอามาผสม กับเหยื่อตกปลาเรานะครับ ลองดูครับผมยังครึ่งขวดจะใส่ไปหมดเลยนมเปรี้ยวก็ใส่ไปแค่พอประมาณก่อนครับผม ขยะตะปองเก็บทิ้งนะครับไม่ได้เอาไว้นี่ครับ หอมนม <laughs> หอมนมหอมเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ แต่ว่าจะใช้แบบ เขาเรียกอะไรนะครับ ปั้นเลยนะครับผม แบบเหนียวเลยนะครับ ปั้นเหนียว ฉะนั้นตะปองก็จะ ใช้พวกเป็นของเหลวเยอะน้อยนะครับ นมน่าจะหมดเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่ ตะกร้อแล้วก็ลงมือตกกันเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นประโยชน์ก็เอา ไปทำตามได้นะครับโอ้โหดูลูกปลานิลครับผมเลาะข้างนี่ ขึ้นมากิน ต้นหญ้า พวกตะไคร่มันเกาะนะครับ เยอะมากครับ ลูกปลาเกิดไหม โอเคนี่ เหนียวๆเลยครับผมลุย โอเคครับผมฝั่งนี้เป็นตะกร้อเบอร์ 0.8 นะครับตะขอเบ็ด ตะกร้อเบอร์2เซนนะครับ ตะขอเบ็ดเบอร์ 0.8 ครับ2ตะขอครับผม ตะกั่ว20 กรัมครับ สายเมนเดิมครับ15 ปอนด์นะครับผม ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้อันเดียวชุดเดียวตลอดครับ งบน้อยครับผม ลูกแรกลงเลยครับผม ลูกนี้ ตะกัว20 กรัมเหมือนกันนะครับตะกร้อเบอร์2เซนครึ่งแล้วก็ ตะขอเบ็ดเบอร์1นะครับส่งจินุทั้งคู่เลยนะครับผม เรียบร้อยครับลงตามไปเลยครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวกินดีหรือไม่นะครับ จะมีไซส์สวยๆเข้ามามั่งหรือไม่นะครับหน้าดินนี่ ต้องลุ้นครับผม ตะกร้อตะขายครับ ขาดไปเสียไม่ได้เลยครับช่วงนี้ <laughs> เดินทางมาไกลนะครับ ได้ปลาไว้ทำกับข้าวครับผม ใช้เกลือนะครับทอดกรอบ ได้อยู่ครับ5 เซน โอ้โหปลาช่อนครับผมข้างหลังนี่ กัดลูกปลา น้ำท่วมหญ้านะครับปลาช่อนดังมากครับผมที่นี่ อุ้ยหน้าดินอันนู้นเอาแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว เอามาครับผม โดนครับ โอ้ถือว่ากินเร็วเลยนะครับเหยื่อหอมมากครับวันนี้นี่ ถึงไม่มีแยมโลก็ได้อยู่นะครับ ใช้นมเปรี้ยวแล้วก็ นมชมพูแทนนะครับ ยานี่มาแล้วครับแต้มแรกเหยื่อยังไม่ทันแตกเลยครับท่านผู้ชม ถือว่าโอเคเลยนะครับปลาเข้า เฮ้ยอันนี้ก็ดึงครับผมนี่ เฮ้ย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 เอาวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อย แรงครับผมท่านผู้ชม ขันพุ่งเลยโอ้โห อุ้ย ไม่ได้เปิดเบรก โอ้โห แรงเลยครับ โอ้โหไซส์นี้นะครับนี่เยอะไม่ทันแตก โอ้โหดึงกัน <laughs> โอ้ ไม่ได้เปิดเบรกนะครับปิดไว้แน่นมาก เออ แล้วมันก็ไม่ค่อยดีด้วยครับอันนี้นี่ โอ้โห ไซส์ดีเลยครับผม เหยื่อหอมครับชุดนี้ นมเย็นนมเปรี้ยว <laughs> ทำงาน แจ๋ว ตะขอเบอร์หนึ่งนะครับนี่ ไซส์โตเลย เดี๋ยวเอาลูกที่ลงไปก้อนขึ้นมาดูนะครับโอ้โห มีตึงมือครับ โอ้ย โอ้ยหลุดเลยตัวเอง เหลือตัวเดียว <laughs> ติดสองตัวแล้วครับตะกี้นี่ จังต่อตะกี้ครับ อ้าว อุ้ยอะไรวะ เฮ้ย อุ้ยดึงแรงทำไมวัดมันไม่ติด ท่านผู้ชม <laughs> ดึงคันนวบไปเลยไม่ติดว่ะ โอ้โห ไม่ติดครับผม แปลกจริงๆ โอ้ดึงคันพุ่งเลยนะครับตะกี้นี่ อันนี้กินย้อนไว้อีกแล้วครับ เฮ้ยยังอยู่ <laughs> โอ้ยเอ้ยได้ว่ะ โอ้โห ไซส์ดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไซส์ดีอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้เด็ดเลย เหยื่อตะปองวันสุดนี่หอมมาก เต็มปาก 0.8 ครับผม กลืนลงคอเลยครับ กลืนลงคอ โอ้โห ตะกอตะขายนะครับลูกไม้นี่ตึงๆครับผม ถ้าดู ระวังรอหน้าดินนะครับ โอ้ มันติดลูกปลานะครับนี่ โดนไปตรงนี้มันจังหญ้านะครับ ปล่อยหมดเลยครับรุ่นนี้ เพราะอยู่มันติดแรงไง แรงแรง อุ้ยท่านผู้ชมแรง แรงว่ะ โอ้โหมาอีกแล้วไซส์ดีอีกแล้ว <laughs> จัดมาเด็ดครับ โอ้โห แจ๋วครับท่านผู้ชม เป็นไงเดี๋ยวตะปองหอมมากกว่านี้ บอกเลย นมเปรี้ยวนมเย็นทำงาน โอ้ เฮ้ย 0.8 ครับข้อนี้ ก็ได้ลุ้นยุดตลอดเลยนะครับนี่ อันนี้ก็หมุนคลิกๆไปอีกแล้วนะครับ ขึ้นมาดูครับผม จะมีจังหวะอะไร สมไหมหรือไม่นะครับนั่นไงว่าแล้วไง เอ้ยอันนี้ดึงขึ้นมา อุ้ยอันนู้นก็กินครับผม ท่านผู้ชม เอ้ยไปแล้ววาย โอ้โอเคใช้ได้ครับผม ดึงแรงแล้วดึงแรงแล้วครับ <laughs> โอ้ยกินพร้อมกันเลยครับผม เอาละ แม้แต่ตะกร้อตะข่ายก็น่าจะไม่ได้ใช้เหยื่อนะครับ เอ้ย เฮ้ สองตัวสองแต้มเลยนะครับผมนี่จัดว่าเด็ดครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับเหยื่อหอมครับเหยื่อหอม ขยับ โอ้ยลูกปลาครับอันนี้นี่ ลูกปลาสองตัวครับผม ปลาแมวปลาแมวครับผม นี่ เอ๊ะจังครับผมน่าจะโดน พอได้ครับผมตกเบาๆ ขวดครับผม ขวดลาก ขวดมุนครับ โอ้ ไปสองตัวนะครับตะเก็บหนึ่งตัวครับ อุ้ยอันนี้วะ อันนี้เด้งเลยครับนี่ นี่ไง จะอยู่นะครับ โดน <laughs> ไปหนึ่งแต้มครับ สงสัยนะครับทำไมดิ้นแรงแท้ปลาอะไร <laughs> โอ้โหใส่ดีว่ะ มาอีกหนึ่งตัวครับผม <laughs> ไม่ต่างกันจะหน้าดินเลยนะครับวันนี้นี่ ทีละตัวครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมโดน ครับ โอ้ ได้ครับผมใส่ดีอยู่นะครับ อันนี้ครับผมเด้งๆเลย 6:10ท่านผู้ชม อันนี้เด้งอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนเหยื่อหมด2ชุดเลยนะครับ นี่ไง เด้งเบาๆอุ้ยแรงเลยอุ้ยแรง โอ้โหเหมือนจะเบานะครับ ได้อยู่ครับผมจัดว่าเด็ดครับ ไปหนึ่งแต้ม โอ้ ตอนแรกมันจะกินเบาๆนะครับท่านผู้ชม ย้อนย้อนย้อนมาดึงจวดเลยครับ กอดตะข่ายก็มีเด้ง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 นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ดูเลย โอ้โหวันนี้เพลินหน้าดินซะแล้วนะครับท่านผู้ชม พอมีเวลาสัก20 นาทีนะครับก่อนจะมืด เหยื่อก็เดี๋ยวผสมไม้ได้ครับ อย่างนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูนะครับมันเด้งยุบพักนึงแล้วไม่รู้ว่าปลาน้อยหรือไง อุ้ยไม่น้อยวะ2แต้มครับสวยๆนี่3 <laughs> ตัวหนึ่งเดี๋ยวปล่อยนะครับนี่ เป็นกระสือเลยครับ ตามนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับตะกี้นี่กินแรงเลย ไปเรื่อยเลยวะ <laughs> ดูสิไซส์ไหน ไซส์ไหนติดเลยติดต้นไม้ โอ้โห เฮ้ย เข้าตอนเย็น3แต้ม ถึงว่าแรงจัด โอ้3แต้มครับผมโอ้รัวๆเข้าตอนเย็นวะ อุ้ยแรง อุ้ย เหมือนไม่โดนนะ เอ๊ะ ดึงขนาดนั้นไม่โดนนะครับ โอ้โหแปลกเลย แสดงว่าสะบัดหลุดนะครับท่านผู้ชม ดูเลยนะครับ โอ้ ตัวเดียวเอง แรงมาก ได้มาหนึ่งแต้มครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชม ก็น่าจะเงียบไปเลยนะครับผม ช่วงเย็นนี่ไม่มีมาตอดหรืออะไรเลยนะครับ เงียบๆไปเลยครับ อุปกรณ์ตก คันหน้าดินของเรานะครับ เงียบไปเลย ยังไงจะ เอ้ย กระตุกวะโดน <laughs> พูดเรื่องเงียบปุ๊บเอาเลยวะ จะเก็บอยู่แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ 6 โมงครึ่งกว่าไปแล้วนะ เดี๋ยวจะเก็บอันขวามือก่อนแล้วกันนะครับ อันนู้นมีแนวโน้มว่าจะกินนะครับ ยุงมันมาครับผม กัดเต็มรังเลย โอ้โห มืดไปแป๊บเดียว ยุงกัดหลังเต็มเลยครับผมท่านผู้ชม ติดป่านะครับ ข้างหน้าเป็นป่า ข้างหลังนี่ก็มีแต่พุ่มไม้ โอ้ น่าจะอยู่ <laughs> เอาวะ โดนครับ มาอีกหนึ่งแต้ม ใส่สวยอยู่ครับผม เดี๋ยวมาดูคันเอ เดี๋ยวมาดูตะกร้อลูกสุดท้ายนะครับ โอเคครับ ว่างเปล่าครับผม ลูกสุดท้าย เดี๋ยวจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวมาดูผลงานโดยรวมนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการตกปลาหน้าดินในคลิปนี้ของวัน โอ้ วันของเราเป็นวันของเราเลยนะครับผม แล้วก็พร้อมสูตรเหยื่อที่ตาปองทำให้ดูนะครับ นี่ นมเย็น นมเปรี้ยวผสม ไม่มีแยมโรลก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห ปลาหน้าดินกินไซส์ดีครับวันนี้ หอม หอมมากนี่ โอ้ถือว่าโอเคเลยนะครับผม กระสือยังสู้ไม่ได้นะครับวันนี้นี่อ๋อก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับ สำหรับการ ทำเหยื่อของตะปองก็ มีผลประโยชน์มากน้อยกับนานา ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับท่านผู้ชมครับผม โอ้ ผลงานถือว่า อลังการเลยครับวันนี้โอ้โหไม่รู้ว่าจะหมั่นอะไรขนาดนี้ครับผม โอ้โหวันนี้เจอตัวเป้งๆเลยนะครับนี่ อ่ะสำหรับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ขอฝากสุดยอดเอาไปทำตามกันได้นะครับ ใครได้ ดีขนาดไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกพูดคุยกันได้นะครับผมหรือใครมีเทคนิคอะไรยังไง จะแนะนำตะปองก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ ไปครับผม สวัสดีครับ แจ๋วครับผม ขยะตะปองเก็บกลับนะครับ นมเปรี้ยวนมเย็นทำงาน